อาการน้ำตาลในเลือดสูง ส่งผลให้เรารู้สึกชาปลายมือปลายเท้า สายตาพร่ามัว มองเห็นไม่ชัด กลางคืนเนี่ยปัสสาวะมากกว่าสองครั้ง เป็นแผลง่าย หายยาก คันตามผิวหนัง บางครั้งเนี่ยเรางดของหวานแต่ก็ยังไม่หาย เพราะจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ตับอ่อนทำงานผิดปกติ ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้เพียงพอ ผมแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ Beta Herb ซึ่งจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
Okay.
เรียกว่าคาเรนติน สกัดมาจากมะระขี้นก คาเรนตินเนี่ยมีโครงสร้างทางเคมีคล้ายกับอินซูลิน ที่ดูแลในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งหน้าที่ของอินซูลินนะครับก็คือการนำน้ำตาลในเลือดเนี่ยเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเป็นปกติ แบ่งเบาภาระของตับอ่อนที่ผลิตอินซูลินไม่ทันได้ครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของน้ำตาลในเลือดสูง หรือมีอาการของโรคเบาหวาน แนะนำให้รับประทานตัวนี้วันละหนึ่งเม็ดหนึ่งกล่องมีสิบเม็ด ลองดูสักสิบวันก่อน สั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ มีผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมโภชนาการจากมหาวิทยาลัยมหิดล คอยดูแลใกล้ชิดตลอดการทานจนกว่าจะเห็นผล สนใจสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ